บันทึกรายการค้าของปี 2554 วันที่ 4 มกราคม ขายสดเครื่องเล่น DVD เป็นเงินสดเครื่องละ 15,500 บาทจำนวน 1 เครื่องให้กับบริษัทฟิล์มลามิน่าจำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่อ้างอิง SR 001/00001 นะครับ เรามากดที่ระบบขายและรับจองสินค้านะครับ จากนั้นกดที่ Workflow ครับ กดที่ Invoice สินค้า เลือกเป็นขายสดครับ จะขึ้นโปรแกรมจะขึ้นหน้าจอแบบนี้มาให้ ให้เราเลือกเล่มเอกสารครับ แล้วกดโอเค จากนั้นกด F3 หรือเพิ่ม โดยที่ปล่อยเลขที่อ้างอิงและเลขที่ไว้ โปรแกรมจะรันเองโดยอัตโนมัติครับ เราใส่วันที่เอกสารเป็นวันที่ 4 มกราคม ปี 54 นะครับ กดโอเค จากนั้นให้เราใส่รหัสลูกค้า ซึ่งลูกค้าของเราคือฟิล์มลามิน่าครับ กดจุดทีหนึ่งเราเลือกฟิล์มลามิน่า กดใช้รหัสสาขาลูกค้าครับ จากนั้นกดรหัสสินค้าที่เราขายนะครับ เรากดดับทีหนึ่งเราเลือกเครื่องเล่น DVD ครับจำนวนที่ขายเราขายไป 1 เครื่องครับ กด 1แล้วกด Enter ครับ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับกดโอเคครับ เราก็เช็คราคา 15,500 บาทครับ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้เรากด F10 บันทึกครับ ตรวจสอบจำนวนเดบิตเครดิต ตรวจสอบรหัสบัญชีและชื่อบัญชี จากนั้นกด F10 บันทึกครับ กด No ครับ